สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum the Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่พลังงานจักรวาลครับ คลิปนี้ครับสำหรับคนที่มี Life Path Number หมายเลขสามครับ หรือหมายเลขนำทางพลังงานหมายเลขสามเนี่ย เมื่อคุณคำนวณมาได้แล้วเนาะแล้วคุณมาตกที่เลขสามครับ มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ตัวเลขนี้เนี่ย จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับ หรือจะมีพลังงานอะไรที่จะเข้ามา ใน ชีวิตของคุณบ้างนะครับ หมายเลขสามเนาะก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ คลิปครับที่ผมทำเนี่ยเป็นแนวทางเป็นการ guideline เป็นพลังงานเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงอาจจะใช่หรือไม่ใช่สำหรับบางคนก็ได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ตรงกับคุณนะครับ คุณปล่อยผ่านมันไปได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บอะไรต่างๆไว้นะครับ รับแต่พลังงานดีๆนะครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก comment ทุกการติดตามนะครับสำหรับ Super Thanks นะครับ แล้วก็ดาวที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาดูกันครับ Life Path Number หมายเลขสามนี้เนี่ยกำลังจะบอกอะไรกับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ Love ครับ พลังงานของความรัก พลังงานของความรัก พลังงานของสิ่งดีๆนะครับ พลังงานของ ชีวิตที่เติบโต ชีวิตที่เบ่งบาน ชีวิตที่สวยงามนะครับ หรือมันอาจจะพูดว่าในปีนี้เนี่ย เมื่อคุณทำอะไรด้วยความรักอะครับ มัน นำมาซึ่งสิ่งดีๆครับสำหรับคุณแน่นอน stand still ครับ ความสงบ ความนิ่ง หมายเลขนี้นะครับ อาจจะเป็นหมายเลขที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ครับ จินตนาการ ไอเดียครับ หรือการสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น คุณอาจจะกำลังสร้าง ผลงานสร้างชิ้นงานที่เป็นที่รักนะครับ หรือที่ชื่นชอบครับกับผู้คนก็ได้ change ครับ การเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าพลังงานเนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของเมื่อคุณเกิดความสงบภายในนะครับ เมื่อคุณเกิดเขาเรียกว่าการตื่นรู้ภายในของตัวเอง เมื่อคุณเห็นว่าชีวิตของคุณ คุณกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณได้ คุณจะกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณหรือการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ในปีนี้เนี่ยนะครับสำหรับหมายเลขสามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง change มันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ตัวคุณเปลี่ยนแปลงที่ นิสัยนะครับ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวคุณก็ได้ หรือ คุณ ได้รับการไกด์ไลน์นะครับ หรือได้รับการนำทางเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็ได้ สถานการณ์ที่คุณเจอครับ ความทุกข์นะครับ ความยากลำบากอะไรต่างๆ ก็ตามมันหล่อหลอมให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น มันหล่อหลอมให้คุณเนี่ย นิ่งขึ้นสงบขึ้น ผมเห็นถึงการเบ่งบานในชีวิตของตัวคุณ เห็นถึงการเติบโตในชีวิตของตัวคุณ เห็นถึง คุณกำลังแบบ เหมือนชีวิตของคุณจะโฟลว์ขึ้นนะครับ จะสบายขึ้น จะชิลขึ้น เหมือนคุณไว้วางใจในในกระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ เหมือนคุณแบบ เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงและตัวคุณนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลง อยากจะ มี ดวงที่ดีขึ้น มันก็จะต้องเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ที่ต้นเหตุนะครับ ก็คือตัวคุณ เมื่อคุณมีเหตุหรือคุณสร้างเหตุที่ดีนะครับ ผลที่มันตามมาก็จะเป็นสิ่งดีๆนั่นเองนะครับ ในนี้ในไพ่ Oracle เนาะ Life Path Number หมายเลขสามเนี่ยนะครับ หรือคนที่ได้หมายเลขสามเนี่ย ในปีนี้ครับ พลังงานนะครับ ของหมายเลขนี้เนี่ย กำลังบอกอะไรกับคุณ Ace of Wands ครับ แปดดาบครับ สามดาบครับ ความรักความสัมพันธ์นะครับ ไพ่คำว่า love ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นการรักตัวเองก็ได้ เมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง คุณก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง คุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ดีๆเข้ามานะครับ Queen of Swords ครับไพ่ดาบขึ้นมาเยอะนะครับ ความกังวล ความคิด นะครับ คิดเยอะ คิดมากครับ คิดเป็นทุกข์ครับ วนเดิมๆเดิมๆนะครับ High Priestess ครับ High Priestess เนี่ยคือการตรึกตรอง วิเคราะห์ ทบทวน กลับเข้าสู่ภายใน กลับเข้าสู่ความสงบภายใน มันอาจจะเป็นพลังงานของตัวเลขที่กำลังบอกกับคุณก็ได้ครับว่าคุณจะเจอสถานการณ์ของ Challenge ครับ สถานการณ์ของการที่ คุณจะต้องเลือก และจะเป็นการเลือกครับอย่างดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวคุณ เนี่ยครับ สี่ถ้วยครับ Four of Cups แล้วก็เป็น King of Coins ครับ ต้องบอกว่า King of Coins เนี่ยเป็นพลังงานของธาตุดินที่บอกถึงความมั่นคง ที่บอกถึงการรับผิดชอบ ที่บอกถึงความมีวินัย ที่บอกถึง ความหนักแน่น แล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับ ในการทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วบรรลุผล พลังงานของหมายเลขสามเนี่ย ในปีนี้สำหรับคนที่มี Life Path Number หมายเลขสาม อาจจะพูดถึงคุณสามารถที่จะ เป็น King of Coins ได้ คนที่เติบโตหรือประสบความสำเร็จ ในเป้าหมายในกิจการนะครับ หรือในธุรกิจของคุณ หรือในการงานในการเรียนของคุณ แต่มันมาจากการที่คุณมีวินัย มันมาจากการที่คุณ พัฒนาทักษะพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างไม่หยุดหย่อน และมันมาจากการที่คุณอาจจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ไอเดียหรือมุมมองที่ support คุณให้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้น นั่นมันมาเพราะว่าการรัก คำว่า love เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือการรักตัวเอง เริ่มต้นจากการรักตัวเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะครับ เจอความทุกข์อะไรอยู่ก็ตาม มันจะหายไปครับ เหมือนพลังงานของคุณเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยกลับมาซ่อมแซมตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเองก่อน กลับมาเนี่ยสำรวจภายในของตัวเองก่อน เมื่อคุณยอมรับชีวิตของตัวคุณ ได้ว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่ตอนนี้ คุณเจอความทุกข์ คุณเจอปัญหาทางการงาน คุณเจอปัญหาทางการเงิน คุณเจอปัญหาความเครียด คุณเจอปัญหาสุขภาพ คุณเจอปัญหาอะไรต่างๆก็ตาม ลองนิ่งสงบดูแล้วลองกลับมาปรับที่ตัวคุณดูนะครับ คุณจะเจอครับว่าต้นเหตุแห่งทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไร และคุณจะแบบเห็นครับว่าเออมันเกิดจากตัวคุณก็ได้ ดังนั้นหมายเลขสามเนี่ยมันคือหมายเลขของการ สร้างสรรค์ เนี่ย คุณจะทำอย่างไรให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ดีอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับ ก็คือ การอยู่ใน positive energy หรือการมองโลกในแง่ดี หรือการที่แบบ กลับมารักตัวเองให้มากพอ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากพอ ตอนนี้หลายหลายคนเจอปัญหาความรักความสัมพันธ์ ปัญหาการงานหรือยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร หรือยังรู้สึกว่าชีวิตของคุณคุณยังเลือกไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้ว Ace of Wands เนี่ยมันมา มัน มันบอกถึงว่าคุณมีทางเลือก คุณมีตัวเลือกอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน คุณจะเลือกแบบใช้ชีวิตแบบ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้มันมีเทรนด์เนาะพอแบบ ทำ vision board เขียนเป้าหมาย ว่าเราจะทำอะไรซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่ามันมันคือการฝึกวินัยในตัวคุณ ดังนั้นหมายเลขสามเนี่ย life path หมายเลขสามในปีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าคุณยัง ยังไม่ ตระหนักรู้ในพลังงานของตัวเองอะครับ หรือยังแบบ ยังเลือกใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณก็จะเจอ challenge หนักๆเหมือนเดิมครับ คุณก็จะเจอ คู่ที่เข้ามา ให้คุณเป็นทุกข์ คุณจะเจองานนะครับ ที่คุณทำแล้วคุณก็ไม่ชอบไม่สนุก ดังนั้นมัน มันคือการกลับมาปรับที่ภายใน จะทำอย่างไรให้เรา ชอบหรือมีชีวิตที่มีความสุข มันก็อาจจะต้องเริ่มปรับที่ ให้ตัวเองเป็นอิสระก่อน อิสระจากอะไร ความกลัว อิสระจากความกังวลทั้งหมดก่อน อิสระจากการที่ บางคนนะครับ อาจจะรู้สึกว่า อยากให้คนรักกลับมา แต่ การที่ separate กันของคนสองคนหรือความรักมันแยกกันอะนั่นแสดงว่าพลังงานมันไม่เหมือนกันละ พลังงานมันผลักกันละ อาจจะเป็นที่ตัวคุณมีพลังงานลบ หรือตัวเขามีพลังงานลบแล้วเขารับไม่ได้เขาออกไป หรือเขามีพลังงานลบ คุณมีพลังงานบวก คุณรับไม่ได้ คุณแยกตัวออกมา แต่คุณก็อยากจะให้ความรักครั้งเก่ากลับมา ซึ่ง กลับมาผมเชื่อได้เลยครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การกลับมาของความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะ มันก็จะลงเอยแบบเดิม มันจะวนลูปพลังงานครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณมีข้อด้อยจุดเสียนะครับ หรือ พลังงานต้องปรับต้องแก้ในความรัก แบบไหนอ่ะ มันจะเกิดพลังงานรูปแบบพลังงานวนซ้ำๆเดิมๆเดิมๆ ดังนั้นการที่คุณเจอบททดสอบที่ทำให้คุณเสียใจที่ทำให้คุณทุกข์ใจไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามอะครับ มันแปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในนั้นเกิดขึ้นมา จักรวาลกำลังส่งการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมา จักรวาลกำลังส่งเป็นตัวเลือกทางเลือกให้คุณเลือก แต่หลายคนก็เลือกที่จะ ไม่คว้าโอกาสนั้น หลายๆคนก็เลือกที่จะ อยู่ในที่ที่ตัวเองลำบากใจ หลายๆคนก็เลือกที่จะ อยู่กับมันไปอะเพราะว่าอาจจะจำยอม อาจจะจำนนหรือแบบรู้สึกว่า คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง หรือคุณรู้สึกว่าศักยภาพของตัวคุณมีไม่มากพอ หรืออาจจะ หนักหน่อยก็คือโทษโชคชะตา เพราะว่าฉันมีเวรกรรมกับเขา ใช่ครับ มันเป็นเวรกรรม มันคือกรรม แต่มันไม่ได้เป็นกรรมแบบ คุณต้องอยู่ใน ความสัมพันธ์ toxic หรืออยู่ใน สถานการณ์ที่แบบมันไม่ดีอะครับ คุณมี free will อีกนะครับ อย่าลืม พระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่าเราลิขิตชีวิตตัวเองได้ นั่นก็คือ free will ใน ในภาษาเนาะของจิตวิญญาณ free will คือเจตจำนงอิสระ เราสามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตทำ อะไรก็ได้ ถ้าคุณเลือกใช้ free will ของคุณจมอยู่กับ อะไรลบๆ แน่นอนว่านั่นก็คือการเลือก แต่ถ้าคุณเลือกใช้ free will ว่าเฮ้ย ฉันจะสร้างชีวิตฉันใหม่ ฉันมีความเชื่อว่าฉันจะต้องเจอคนที่ดีขึ้น เจองานที่ใช่ มีความหวังกับชีวิตอะนั่นคือการใช้ free will เนี่ยไปกับพลังงานที่ถูกต้องมากๆนะครับ ลองมาดูกันเนาะว่าหมายเลขสามนะครับ lifepathnumber หมายเลขสามเนี่ยกำลังบอกอะไรกับคุณบ้างในปีนี้ ดังนั้นเวลาที่คุณแบบ ดึงดูดอะไรเข้ามา หรือเวลาที่คุณมีสถานการณ์อะไรเข้ามาดีหรือไม่ดี ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยว่า ตั้งต้นมันมาจาก mindset ของคุณ Eight of Swords คือ mindset ของคุณ คือวิธีที่คุณคิด คือวิธีที่คุณมอง หรือวิธีที่คุณสื่อสารกับตัวเอง ถ้าคุณสื่อสารเป็น Three of Swords ครับ ความทุกข์ โทษตัวเอง แน่นอนว่าคุณก็จะแบบดึงดูดสถานการณ์นะครับ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูดย้ำๆกับตัวเองเข้ามานะครับ ทุกวันนี้หลายๆคนหมายเลขสามผมรู้สึกว่าคุณก็ยังแบบรู้สึกว่าโทษตัวเองอยู่ คุณใช้ศักยภาพของความคิดหรือพลังจิตของคุณเนี่ยในการตอกย้ำชีวิตของคุณแบบในเชิงแบบ ลบๆ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ เมื่อคุณเปลี่ยนมันได้เนี่ยหมายเลขสามครับ คุณจะเจออ่าคุณจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ คุณจะเกิดแนวทาง คุณจะเกิดหนทาง คุณจะเกิดแรงบันดาลใจ คุณจะเกิดความหวังในชีวิต และคุณจะพาตัวเองแกะบ่วงพันธนาการต่างๆเนี่ย ออก และคุณจะออกลุย คุณจะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สอดคล้องกับ กับเสียงภายในกับความรักนะครับ กับความเมตตากับ พลังงานของ จิตอันบริสุทธิ์ของคุณจริงๆ คุณจะเติบโตเป็น King of Court นะครับ คุณจะเติบโตเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในชีวิตของคุณทุกๆด้านครับ หมายเลขสามนี้ครับ lifepathnumber หมายเลขสาม บอกอะไรกับคุณบ้างครับ ในปีนี้หรือมีอิทธิพลอะไรบ้าง Star Gathering ครับ Star Align Remembering Home Soul Family ครับ ไพ่ใบนี้คือ Manifestation Star Gathering อะครับ คือกลุ่มดาวเนาะ คือ จักรวาลนะครับ คือความอ่าคือความกว้างอ่ากว้างใหญ่ไพศาล Starlight เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า ประตูของจักรวาลเปิดออกแล้ว Remembering Home เนี่ยมันอาจจะมีแบบคุณอาจจะ คิดว่า เฮ้ย ฉันเกิดมาทำไม ในโลกนี้ มันมีคำถามเรื่อยๆว่าเออภารกิจหน้าที่ของคุณคืออะไร ภารกิจของดวงวิญญาณของคุณคืออะไรสำหรับผมที่ผมเห็นในไพ่นี้คือภารกิจในการแก้กรรมของคุณ ภารกิจในการเปลี่ยน มันมีในโหราศาสตร์ตะวันตกมันมี South Node North Node นะครับหรือราหูเหนือราหูใต้ซึ่งตรงเนี้ยมันคือจุดหรือมันคือเรื่องราว ที่บอกว่า เราต้องปฏิบัติหรือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยตรงไหนเพื่อให้ เราในภพชาตินี้หมดสิ้นกรรมเก่าๆซึ่งมันก็กรรมเก่าๆหรือรูปแบบพฤติกรรมซ้ำซากหรือแพทเทิร์นเดิมๆที่เราเคยทำมาที่มันเป็นด้านไม่ดีอะที่สะสมมาในดวงจิตของเราอะ มันอยู่ในราหูใต้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกครับว่าเออมันคือรูปแบบอะไรที่เราทำทำดังนั้นราหูเหนือมันก็คือรูปแบบพฤติกรรมใหม่ ดังนั้น การแก้กรรมคือการแก้ที่ตัวเรา ต้นเหตุที่ตัวเรา มันไม่ได้เป็นการแก้ไปแบบ ให้ใครเสริมอะไรให้อะครับอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า ต้นเหตุจริงๆของทุกข์อะคือตัวเรา แล้วก็ เรารีบเรารีบอยากจะรวยเรารีบอยากจะประสบความสำเร็จเรารีบอยากจะมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย จนแบบ จนรอไม่ได้เมื่อคุณรอไม่ได้คุณเกิดความทุกข์ หรือคุณขาดแคลนความรัก คุณมีทุกข์ ขาดแคลนเงินคุณมีทุกข์แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองกันจริงๆจักรวาลมีความเหลือเฟือมีความรักมีความอุดมสมบูรณ์ให้เราหมดแล้วแต่มันต้องตั้งต้นหรือเริ่มต้นจากตัวเรา ดังนั้นคุณกำลังดึงดูดครับกับสถานการณ์ ที่ดีหรือไม่ดีก็ได้เข้ามาหมดเลยครับ หมายเลขสาม ตามความรู้สึกของคุณคุณมีความรู้สึกทุกข์น้อยกังวลเครียด ความรู้สึกภายในลึกๆของคุณ มันคือสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปอะครับ กับจักรวาล ว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันปรารถนาความรู้สึกของฉันตรงเนี้ยที่เป็นทุกข์เนี่ย คือสิ่งที่ฉันปรารถนา แล้วจักรวาลก็ส่งมาเป็นสถานการณ์ของความทุกข์ มันอาจจะฟังดูแบบเอ้ยแต่ฉันไม่ได้ต้องการความทุกข์นี่ แต่คุณคิดถึงมันแต่คุณรู้สึกถึงมันบ่อยๆทำไมเราถึงต้องนั่งสมาธิทำไมเราถึงต้องแบบ มีสติเพราะว่านี่แหละเราจะได้เห็นว่าความรู้สึกความคิดที่เราส่งออกไปอ่ะ มันเป็นแบบไหนและ คุณคือคนคุณคือเสาส่งพลังงานที่ทรงพลังมากๆคุณส่งเป็นความสุขออกไปคุณได้ความสุขกลับมาคุณรักตัวเองคุณได้ความรักที่ดีกลับมาคุณแบ่งปันเงินออกไปคุณได้เงินกลับมาคุณมีความสุขกับงานคุณก็ได้รายได้ได้กำไรจากงานกลับมาคุณมีความสุขกับอะไรต่างๆแน่นอนว่ามันก็คือการ ประทับพลังงานที่ดีลงไปในสิ่งสิ่งนั้นคุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา มันเป็นอะไรที่แบบตรงไปตรงมาที่สุดแล้วอะครับอืม เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มโทษชีวิตเริ่มแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คุณก็จะเห็นครับว่าเออ คุณก็จะดึงดูดกับสถานการณ์ที่มันขัดใจไม่ได้ดั่งใจนะครับ ผู้คนนะครับ เตะโต๊ะนิดหน่อยก็คือแบบหงุดหงิดละทำอะไรหกนิดหน่อยก็คือหงุดหงิดละนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะคุณอยู่ในพลังงานลบ แล้วก็มี Seraphim Gateway ครับ Voice Activation Angelic Attachment Divine Support ชาวกองที่สามเนี่ยผมต้องบอกว่าไพ่สองใบเนี่ย จักรวาลกำลังแบบจับมือกับคุณช่วยเหลือคุณมากๆ อันนี้อยู่ที่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับ แต่จักรวาลสำหรับผมคือพระเจ้า คือ Source Energy คือพลังงานอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเหนือกว่าเราอะ มีพลังงานที่สูงกว่าเราอะที่คอยมอบการเจริญเติบโตอะไรบางอย่างให้กับเรา Voice Activation ครับ คือคำพูดของคุณมีพลังงาน และมันเป็นความถี่ที่สูงมากๆ คุณว่าใครไว้เนี่ย คุณเป็นเองหมดเลย ชาวหมายเลขสาม Lifepathnumber ในปีนี้คุณแช่งใคร คุณว่าใคร คุณคิดไม่ดีกับใคร คุณไปตัดสินใคร พลังงานนั้นจะตีกลับเข้ามาหาคุณหมดเลย อันนี้ผมไม่ได้แบบบอกให้คุณกลัวนะ แต่ผมพูดในเชิงของสิ่งที่ผมสังเกตว่าเออเวลาที่เราพูดดี หรือเวลาที่เราคิดดีกับคนอื่นอ่ะ มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา อย่างแรกเลยคือคุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขอะแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณแบบเริ่มว่าคนอื่น เริ่มนินทาคนอื่น เริ่มแบบไปแช่งคนอื่น หรือคนที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือ ที่คุณเสพสื่อก็ตาม ถึงแม้ว่าโอเค ช่วงนี้มันมีข่าวเนาะของคุณป้าบัวผัน โอเคแหละ มันมันเป็นเหตุการณ์ที่ที่รุนแรงแล้วก็สะเทือนใจนะครับ แต่ผมดูอะผมพยายามจะแบบไม่ไปตัดสินว่าแบบ มันมีบ้างที่มันรู้สึกว่า เออ มันไม่โอเค แต่แบบ แต่จะไม่ไปพยายามสาปแช่งนะครับ หรือไม่ไปพยายามแบบไปตอบอะไรด้วยในคอมเมนต์ เพราะว่ามันคือผมรู้ว่าเออเวลาเราลงพลังงานอะไรลงไปเป็นคำพูดที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆ มันกลับเข้ามาหาเรา ดังนั้นเนี่ยคำพูดของคุณนะครับ คือสิ่งที่สะท้อนทุกๆอย่างที่คุณจะได้รับเข้ามาด้วยชาวหมายเลขสามนะครับ แล้วก็ Divine Support เนี่ยคือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือพลังงานของการช่วยเหลือการ support อยู่ เป็นพลังงานเบื้องหลังให้กับคุณ เหมือนตอนนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เหมือนเขาอาจจะบอกคุณครับว่า change เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานไม่ได้เปลี่ยนแบบอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่พลังงานของตัวคุณก็ได้ คุณทุกข์ใจเรื่องอะไร ลองปล่อยวาง คุณคาดหวังอะไรอยู่ ลองปล่อยวาง คุณรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณแล้วคุณพยายามจะควบคุม ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสถานการณ์หรืออะไรก็ตาม ลองปล่อยวางดู คุณอาจจะชิลมากขึ้นก็ได้ คุณอาจจะสบายใจมากขึ้นก็ได้ แล้วเมื่อคุณสบายใจแล้วเมื่อคุณชิลอ่ะ คุณจะเกิดแนวทาง คุณจะเกิดไอเดียครับ ดีๆ อีกมากมายนะครับ Life Path หมายเลขสามครับ ในปีนี้เนี่ยกำลังบอกอะไรกับคุณ Attraction ครับ แรงดึงดูด ชัดเจนมากๆว่าคือแรงดึงดูด เหมือนหมายเลขสามคือเป็นหมายเลขแห่งแรงดึงดูด มันเป็นหมายเลขแห่ง creator อะครับ การสร้าง ทุกๆอย่างที่คุณสร้างจากความคิด จากความรู้สึก จากคำพูด มันเป็นแรงดึงดูด และต้องบอกว่าเนี่ยมันคือ attraction คือแรงดึงดูด แต่ในไพ่เนาะเป็นเหมือนคนสองคนมาเจอกัน ผมรู้สึกว่าใครที่กำลังจบความสัมพันธ์อยู่ หรือใครที่กำลัง healing ตัวเองอยู่เนี่ย เยียวยาตัวเองในความรักในความสัมพันธ์อยู่ แล้วคุณรักตัวเองมาก คุณเห็นคุณค่าตัวเองมาก คุณเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีได้ คุณเลือกที่จะให้ความสุขตัวเองก่อน คุณกำลังจะดึงดูดกับคนที่ดีเข้ามาครับ อยากให้คุณแบบรู้ไว้เลยว่าบททดสอบของความรักที่คุณยังไม่ผ่านซ้ำๆนะครับ มันอาจจะมาเพราะว่าคุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ มันอาจจะมาเพราะว่าคุณยังแบบยังยึดติดกับความรักที่มันเป็นแบบอัตตาอยู่ก็ได้ ฉันไม่มีเขาฉันอยู่ไม่ได้ ฉันโสด ฉันไม่มีความสุข ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันไม่มีคู่ ฉันผิดอะไร ฉันแบบหน้าตาไม่ดี หรือฉันแบบอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคุณอาจจะต้องกลับไปแก้ตรงนั้นเนาะ เพราะว่าคุณจะดึงดูด คุณจะดึงดูดกับ คือทำตัวเองให้สวยงาม ทำพลังงานของตัวคุณให้สวยงาม ทำพลังงานของตัวคุณให้สว่างสดใสอ่ะ คุณจะดึงดูดกับสิ่งดีๆครับ มันอาจจะเป็นเงินก็ได้ คุณอาจจะดึงดูดช่องทางการเงิน คุณอาจจะดึงดูดโอกาสทางการเงิน หรือดึงดูดกับคนที่เข้ามาแบบมอบช่องทางรายได้ครับ อย่างมากมายให้กับคุณก็ได้ หรือนะครับในไพ่ใบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นคุณอาจจะดึงดูดเงินได้ง่ายๆก็ได้ หรืออาจจะมีเงินไหลไหลเข้ามาหาคุณได้ง่ายๆก็ได้ หรือคุณอาจจะกำลังตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแล้วเจองานที่ชอบงานที่ใช่ก็ได้ อาจจะมีหุ้นส่วนที่เข้ามานะครับ หรือความรักในงานที่ทำชัดเจนมากๆ รักในงานที่ทำรักในธุรกิจของตัวคุณ หรือในโปรเจกต์ของตัวคุณ มันจะมีคนที่ถูกใจเข้ามา ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันแบบเสียไปแล้ว คุณปล่อยมันไปครับ ไม่ต้องโทษตัวเอง เปิดรับกับอะไรใหม่ๆ ผจญภัยครับ ไพ่ The Fool ครับ การผจญภัยแล้วก็ลอง ลองไปทำอะไรที่คุณแบบไม่เคยทำ อะไรที่คุณอยากจะทำแต่คุณไม่เคยทำ ลองดูนะครับ ในไพ่ใบนี้คือการผจญภัยคือการเริ่มต้นมันอาจจะเป็นสัญญาณของแบบ ไอเดียนะครับ ใหม่ๆที่คุณอยากจะทำก็ได้ หรือเป็นการท่องเที่ยวไปในที่ที่คุณไม่รู้จัก ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปนะครับ หรือการลองผิดลองถูก ทำไปเรียนรู้ไป ลองผิดลองถูกเป็นอะไรที่สำหรับผม ผมรู้สึกว่าดีนะ มันจะทำให้เราได้รู้ว่าเออเราชอบหรือไม่ชอบอะไรครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ย ทำไปอะครับ ทำไปเรียนรู้ไปนะครับ หรือ การไม่ได้กลัวความสูญเสีย การไม่ได้กลัวความผิดว่าอาความผิดพลาด การผิดหวังอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าหมายเลขสามเนี่ย ในปีนี้ของคุณคือการเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งแบบ ในเชิงของพลังงานของตัวเอง เรียนรู้ทั้งในเชิงของแบบการพาตัวเองออกไป ลองหาอะไรใหม่ๆทำดู ไปเรียนรู้แบบ คุณเคยผิดหวังมาเนาะ แล้วกลัวอาจจะมีความรัก ก็ลองเรียนรู้ ลองเปิดใจเรียนรู้ จะอกหักอีกครั้งไม่เห็นเป็นไรเลย ก็สนุกสนุกกันไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ หมายเลขสาม คันลองครับ หมายเลขห้านะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือ Hierophant ต้องบอกว่ามันคือการเติบโตเนาะ มันคือ ความนับถือ มันคือแบบเหมือนถ้าในเรื่องงานก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการเติบโตความสำเร็จนะครับ หรือ ปัญญาของคุณก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ การเปลี่ยนรูปแบบแบบ แพทเทิร์นบางอย่างของชีวิตของคุณ คุณอาจจะแบบโดนปลูกฝัง ความเชื่ออะไรมาเนาะ ถ้ามันเป็นความเชื่อที่ดีคุณก็เก็บไว้ แต่ถ้ามันเป็นความเชื่อที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันแปลกๆอะไรแบบเนี้ย คุณก็ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ คุณแค่เปลี่ยนเหมือนกันเนี่ย ที่คุณมาฟังฟังผมบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเออ มันเป็นความเชื่อแปลกๆเนาะ คุณก็ไม่ต้องเอามันไปใช้อะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าลองดูเนาะ แล้วลองปรับดูแล้วมันมัน work คุณก็ใช้ต่อไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ความเชื่อเนี้ยมันทำให้ชีวิตของผมดีขึ้น แต่ผมจะไม่ได้มาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนความเชื่อเนาะ อะไรแบบนั้นนะครับ การเงินนะครับ จะดีขึ้นในปีนี้นะครับ มีการออมเงิน อาจจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาให้คุณได้ได้ใช้มากขึ้นนะครับ อะไรที่คุณกังวลอะไรต่างๆอยู่เนี่ยอาจจะต้องปล่อยมันไปเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวหมายเลขสามหรือ lifepathnumber หมายเลขสามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ